สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาดูสตรอเบอรี่ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ เห็นไหมคะสตรอเบอรี่ติดดอกแล้วค่ะ เนี่ยดอกกำลังเริ่มติดเป็นพวงเลยค่ะ ช่อดอกนี้ก็คงออกดอก ติดดอกอีกหลายดอกนะคะ แม่มะลิซ้อนได้ปลูกสตรอเบอรี่ไว้ประมาณ 5-6 กระถางนะคะ ปีนี้ เป็นการปลูกสตรอเบอรี่ปี 2553 หรือปี 2020 การปลูกสตรอเบอรี่ของแม่มะลิซ้อนปีที่แล้วก็ถ่ายคลิปไว้นะคะ นั่นจะเป็นสตรอเบอรี่ปี 2019 นะคะ ก่อนปลูกต้องปรุงดินก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์วิธีปรุงดินการปลูกสตรอเบอรี่ไว้ท้ายคลิปนี้ การปลูกนะคะ ก้นกระถางก็ใช้หินรองก้นก่อนเพื่อระบายน้ำ ถ้าไม่มีหินก็เอาถ่านก้อน รองก้นก็ได้นะคะในเห็นถ่านที่ปากกระถางไหมคะ แม่มะลิซ้อนก็เอาถ่านมาวางไว้ที่ปากกระถาง จริงๆแล้วต้องใช้ ถ่านที่ก้อนเล็กกว่านี้ แต่แม่มะลิซ้อนยังไม่ได้ทุบถ่านเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาถ่านไปทุบให้เป็นก้อนเล็กๆ แล้วก็มาวางรอบๆ ไปเห็นคลิปที่เขาปลูกดอกกุหลาบนะคะ ปลูกดอกกุหลาบปลูกผัก แล้วใช้ถ่านวางไว้บริเวณ รอบๆปากกระถางนะคะ ต้นผักแล้วก็ต้นกุหลาบเขางามมากเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็เลย ลองเอาถ่านที่เราใช้ปิ้งย่างใช้ต้มตุ๋นนี่แหละค่ะ มาลองวางไว้ที่ปากกระถางดูนะคะ หลังจากที่แม่มะลิซ้อนปรุงดินนะคะ ก็วิธีปลูก วิธีปรุงดิน วิธีปลูกปี 2019 วิธีปลูกปี 2020 ก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วแม่มะลิซ้อนก็ทำคลิปเรื่องการปลูกสตรอเบอรี่ปี 2019 และปี 2020 อยู่ประมาณ 5-6 คลิป เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ แม่มะลิซ้อนบำรุงรักษาด้วยการรดน้ำ น้ำก็ใช้น้ำประปานะคะ แต่ว่าน้ำประปาที่แม่มะลิซ้อนใช้รดสตรอเบอรี่นี้ก็ต้อง แม่มะลิซ้อนจะเปิดน้ำไว้ในโอ่งหรือว่าเปิดน้ำประปาไว้ในโอ่งหรือไว้ในถังประมาณ2คืนก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมารดเพราะว่าสตรอเบอรี่นี้ไม่ชอบคลอรีนค่ะ จะทนคลอรีนไม่ได้นะคะ ถ้าน้ำประปาที่เราเอามารดอะ เราเปิดแล้วเรามารดเลยเนี่ยคลอรีนกลิ่นคลอรีนจะแรงแล้ว พอมารดปุ๊บนี่อาจจะทำให้สตรอเบอรี่แห้งตายได้นะคะ สตรอเบอรี่จะชอบแดดมาก แดดจัดสตรอเบอรี่จะยิ่งชอบ ไม่จำเป็นต้องไปทำสแลนหรือที่กั้นแดดให้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ชอบแดดจัดชอบแดดทั้งวัน แล้วก็สตรอเบอรี่จะไม่ชอบฝนนะคะ ถ้าโดนฝนนี้จะเปื่อยตายเลยค่ะ ถ้าหน้าฝนนี้ก็ควรที่จะมีสแลนกั้นฝนให้สตรอเบอรี่ด้วย แล้วอากาศนะคะ สตรอเบอรี่ชอบอากาศหนาวมาก อากาศบนดอยสตรอเบอรี่ยิ่งชอบ อากาศบนดอยบนเขาอากาศหนาวเย็นนี้สตรอเบอรี่จะชอบนะคะ สำหรับ ถ้าเราจะปลูกพื้นที่ที่อากาศร้อนก็ปลูกหน้าหนาวนะคะ ควรที่จะปลูกหน้าหนาว แต่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ อยู่ที่โคราชก็ บางครั้งก็เอาก้อนน้ำแข็ง ก้อนประมาณเท่าขวดน้ำนะคะ มาวางไว้ข้างๆปากกระถางหรือว่าข้างต้นสตรอเบอรี่ ก็เอาน้ำเย็นมาราดบนดิน ให้เขาถ้าอากาศร้อนจัดๆ หรือว่าถ้าอากาศร้อนมากๆจริงๆก็เอาน้ำนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยไปใส่ในช่องฟรีซ พอเป็นน้ำแข็งแล้วแม่มะลิซ้อนก็เอามาวางใส่ ก็ลองดูแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งก็ วิธีใส่นะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ถ้าอากาศร้อนจัดๆบางทีก็ต้องทำความเย็นให้เขาบ้าง พอโดนความเย็นปุ๊บนี่ เขาจะติด ดอกแล้วก็ติดลูกได้ดีมากนะคะ สำหรับปุ๋ยนี้สตรอเบอรี่จะชอบปุ๋ยค้างคาว ถ้าไม่มีปุ๋ยค้างคาวก็ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ แต่แม่มะลิซ้อนปุ๋ยค้างคาวก็ไม่มี ปุ๋ยขี้ไก่ก็ไม่มี ก็จะใช้ปุ๋ยหมักค่ะ แม่มะลิซ้อนจะทำปุ๋ยหมักไว้ใส่สตรอเบอรี่ วิธีทำปุ๋ยหมักนะคะ แม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเช่นกัน จะแปะลิงก์ไว้ถ้าสนใจจะศึกษาวิธีทำปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ไปดูที่ คลิปด้านล่างนะคะ สำหรับใบของสตรอเบอรี่ นี่ใบสตรอเบอรี่ของแม่มะลิซ้อน จะเขียว ทุกใบ เพราะว่าใบที่เหี่ยวและแห้ง แม่มะลิซ้อนก็จะเด็ดทิ้งนะคะ สังเกตบริเวณปากกระถาง แล้วก็รอบๆต้น สตรอเบอรี่ไหมคะ แม่มะลิซ้อนจะใส่ถ่าน ไว้ บนนั้นจะวางถ่านไว้ ถ่านที่ใช้ในการปิ้งย่างนี่แหละค่ะ ก็แม่มะลิซ้อนก็จะมาวางไว้ที่ปากกระถาง เห็นเขาบอกว่า ไล่แมลงได้ ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ไล่แมลงแล้วก็ ช่วยรักษาความชื้น ถ่านก็จะเป็นคาร์บอนนะคะ พวกมดแมลงก็จะไม่ชอบเท่าไหร่ จริงๆแล้วต้องใส่ก้อนเล็กกว่านี้ แต่แม่มะลิซ้อนยังไม่มีเวลาที่จะทุบถ่านให้ก้อนเล็กกว่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะทุบให้ก้อนเขาเล็กกว่านี้ แล้วก็เอาไปวาง ที่ใต้ต้นสตรอเบอรี่ที่ ปากกระถาง หรือบางครั้งนะคะ รองก้นกระถางถ้าไม่มีก้อนหิน แม่มะลิซ้อนก็จะใช้ ก้อนถ่านนี้แหละค่ะ วางไว้ก้นกระถางแทนก้อนหิน เพื่อเป็นการระบายน้ำ นี่ก็จะเป็นวิธีการดูแลการปลูกสตรอเบอรี่นะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะใส่ปุ๋ยหมักประมาณ 2 อาทิตย์ครั้ง แล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพประมาณ 1 อาทิตย์ต่อครั้ง น้ำหมักชีวภาพนี้จะลดด้วยวิธีที่ใส่น้อยที่สุด แล้วก็เจือจางที่สุด ไม่ใส่ปริมาณน้ำหมักชีวภาพเยอะ นะคะ ใส่น้อยๆ แล้วก็รดบ่อยๆ จะดีที่สุด แต่แม่มะลิซ้อนก็จะลดประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ น้ำหมักชีวภาพ ก็ดูแลแล้ววิธีใส่ถ่านนี้ไม่ทราบว่าจะดีหรือว่าได้ผลไหม เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะเรียนรู้แล้วก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้ง นะคะ สำหรับการปรุงดินนั้น แม่มะลิซ้อนก็จะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ปี 2020 แม่มะลิซ้อนก็ปรุงดินอีกแบบหนึ่ง ปี 2019 แม่มะลิซ้อนก็ปรุงดินโดยมี ต้นกล้วยผสมด้วย แต่ละปีแม่มะลิซ้อนก็จะปรุงดินไม่เหมือนกัน หรือว่าบางท่าน ก็จะปรุงดินไม่เหมือนแม่มะลิซ้อน ก็สูตรของใครก็ของคนนั้นก็จะดีหมดนั่นแหละค่ะ เป็นการทดลองลองผิดลองถูก นี่แม่มะลิซ้อนก็จะลองผิดลองถูกแล้วรอติดตามนะคะ สิ่งใดที่ได้ผลแม่มะลิซ้อนก็จะทำคลิป เรียนให้ทราบ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นไหลของสตรอเบอรี่นะคะ กำลังงอกออกมา ทราบวิธีปลูกสตรอเบอรี่ ทราบวิธีการดูแลสตรอเบอรี่แล้วนะคะ สตรอเบอรี่ของแม่มะลิซ้อนก็กำลังจะติดดอก เดี๋ยวถ้าติดผลอย่างไร แม่มะลิซ้อนก็จะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นคลิปที่สตรอเบอรี่ปี 2020 ของแม่มะลิซ้อนได้ติดดอกแล้ว เดี๋ยวถ้าติดดอกติดผลนะคะ มีผลสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่ออกมา แม่มะลิซ้อนก็จะทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ